กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของพระแก้วมรกต กับความนัยจากแนวคิดจักรพรรดิราชสมัยรัชกาลที่ 4 จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อพระแก้วมรกต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ประจำกรุงรัตนโกสินทร์สร้างขึ้นจากหินสีเขียวมรกต ต่างจากพระพุทธรูปทั่วไป ซึ่งนิยมสร้างจากวัสดุมีค่า เช่นเงิน ทอง สำริดเป็นต้น จากตำนานพระแก้วมรกต ทำให้ทราบได้ว่า พระแก้วมรกตถูกสร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 500 โดยมีพระนาคเสนาเถระ วัดอโศการามอินเดียเป็นผู้สร้าง ตามคติในขณะนั้นเชื่อว่า ศาสนาจะรุ่งเรืองด้วยรูปจำลองของพระพุทธเจ้า หากสร้างพระพุทธปฏิมาด้วยเงิน ทอง ก็เกรงว่าจะหนีไม่พ้นตัณหา โลภะ โทสะ และโมหะของมนุษย์ แล้วองค์พระพุทธอาจจะถูกทำลาย หรืออาจสูญหายได้ในภายหลัง จึงเห็นว่าควรสร้างพระพุทธด้วยลูกแก้วประเสริฐ เหล่าคนบาปทั้งหลายจะได้มองไม่เห็นคุณค่าที่อยู่ภายในองค์พระ หลังจากสร้างเสร็จ ได้มีการบูชาพระแก้วมรกตที่นครปตาลีบุตรกว่า 800 ปี สมัยพระเจ้าสิริธรรมกิติ เป็นสมัยมหากาลียุค จึงมีผู้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปยังดินแดนลังกาทวีป จากนั้นมีการอัญเชิญพระแก้วมรกตไปต่ออีกหลายเมือง เช่นกัมพูชา เมืองศรีอยุธยา เมืองละโว เมืองกำแพงเพชร ปลายปีพุทธศักราช 1979 สมัยพระมหาพรหม พระอนุชาของพระเจ้ากือนา พระแก้วมรกตนั้นถูกพบในสถูปเจดีย์ใหญ่เก่าองค์หนึ่ง ณ เมืองเชียงราย เมื่อสถูปเจดีย์ต้องอสนีบาตพังลง จึงเห็นเป็นองค์พระพุทธรูปโบกปูนขาว ปิดทองคำทึบทั่วทั้งองค์ ต่อมาจึงรู้ว่าภายในองค์พระพุทธรูปโบกปูนขาวปิดทอง เป็นพระแก้วมรกต ก่อนอัญเชิญไปนครเวียงจันทร์ในเวลาต่อมา หลังจากบูชาอยู่เมืองเวียงจันทร์ได้ 215 ปี สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงมีรับสั่งให้สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ยกกองทัพขึ้นไปปราบเมืองเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช 2321 พระแก้วมรกตได้รับการอาราธนาอีกครั้ง ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จากเมืองเวียงจันทร์มายังพลับพลาที่วัดแจ้ง หรือวัดอรุณราชวราราม ครั้นถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงแสดงสิทธิธรรมของพระองค์ ในการครองราชสมบัติ อันมีรากฐานอยู่ที่การสืบสันติวงศ์จากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งในขณะนั้น ขุนนางตระกูลบุญนาค มีอำนาจสูงสุด และเป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงที่จะเลือกผู้ที่จะเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเพื่อพิสูจน์สถานะที่สูงกว่าของพระองค์ ได้มีสิทธิธรรมที่มาจากชาติวุฒิ และพระบารมีในฐานะผู้ที่ทรงเป็นผู้นำทางปัญญา จึงทรงพระราชนิพนธ์เรื่องต่างๆ ตำนานพระแก้วมรกตสำหรับอาลักษ์อ่านในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามวันสวดมนต์เย็นพระราชพิธีศรีสัชปานการเป็นพระราชนิพนธ์อีกเรื่องหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น พระราชนิพนธ์เรื่องตำนานพระแก้วมรกต ฉบับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอธิบายกำเนิดพระแก้วมรกตว่า ช่างลาวแถบเมืองเชียงแสนเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ มิใช่เทวดาสร้างดังนั้น จึงไม่ได้ทรงเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระแก้วมรกตซึ่งหมายความว่าแก้วที่เทวดาสร้างเป็นแก้วสำหรับอุปโภคของพระบรมจักรพรรดิราช และน่าจะเป็นครั้งแรกที่มีการเรียกพระแก้วมรกตว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต การจะอัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐานในราชธานีของตน พระมหากษัตริย์แห่งเมืองนั้น ต้องเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือกษัตริย์อื่นๆซึ่งหมายถึงการเป็นจักรพรรดิราชทั้งยังกล่าวว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรองค์นี้มีมเหสรศักดานุภาพเป็นอันมากการจะรักษาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรองค์นี้ไว้ได้ พระเจ้าแผ่นดินจะต้องมีบุญญาภินิหารแก่กล้า และจะต้องเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงเท่านั้น เพื่อแสดงความยิ่งใหญ่และพระเดชพระคุณของราชวงศ์จักรี ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ว่า พระแก้วมรกตแสดงให้เห็นถึงความแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ในระหว่างผู้ที่มีอำนาจในแผ่นดินใหญ่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาแต่โบราณ แม้กรุงศรีอยุธยา จะเป็นมหานครขนาดใหญ่ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองนับพระเจ้าแผ่นดินที่ได้เสวยราชสมบัติ33พระองค์ ได้ขึ้นไปตีเมืองเชียงใหม่ เมืองเวียงจันทร์หลายครั้ง ก็หาได้พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรองค์นี้มาไว้ในพระนครไม่ จึงมีข้าศึกต่างประเทศมาประชิดถึงชานพระนครหลายครั้งและมีเหตุต้องเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินต่างพระวงศ์มีการแย่งชิงราชสมบัติรบพุ่งกันกลางพระนคร จนถึงศักราช 1129 ปี เสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ได้มีการอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากเมืองเวียงจันทร์เข้ามาบูชาในพระนครก็เกิดเหตุการณ์พระเจ้าแผ่นดินเผอิญบันดาลเสียสติไปประพฤติวิปริตต่างๆทำให้สมณพราหมณาจารย์ขุนนางข้าราชการ ราษฎร ได้รับความเดือดร้อนด้วยราชทัณฑ์อันมิควร จนต้องหนีเข้าป่าการที่พระเจ้าแผ่นดินเสียสติอารมณ์ไปนั้นเพราะบารมีพระเจ้าแผ่นดินทรงกำลังสิริของพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมิได้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เปรียบเปรยถึงบารมีของพระเจ้ากรุงธนบุรี และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชว่าแม้พระแก้วมรกตจะถูกอัญเชิญมาในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีแต่การที่ได้พระแก้วมรกตมานั้นได้มาด้วยบารมีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในสมัยกรุงธนบุรี พระเจ้าแผ่นดินจึงทรงกำลังสิริของพระแก้วมรกตไม่ได้แผ่นดินธนบุรีจึงเกิดความเดือดร้อนทั่วทั้งเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นเสวยราชสมบัติ ทรงมีพระราชดำริว่า พระพุทธรัตนปฏิมากรองค์นี้เป็นแก้วอย่างดีวิเศษไม่สมควรจะประดิษฐานอยู่ในเมืองธนบุรีซึ่งเป็นเมืองน้อย เพราะเมืองธนบุรีนี้ขึ้นแก่กรุงเทพธราวดีศรีอยุธยามหานคร ในปีพุทธศักราช 2324 ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ณพระบุษบกณอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเท่ากับเน้นให้เห็นว่า ราชธานีที่ได้รับการสถาปนาขึ้นใหม่ โดยพระราชวงศ์จักรีเท่านั้น ที่คู่ควรกับพระมหามณีรัตนปฏิมากรองค์นี้ ช่วงต้นรัชกาลที่หนึ่งข่าวการผลัดแผ่นดินใหม่ของกรุงธนบุรีได้แพร่กระจายออกเป็นวงกว้างทำให้หลายประเทศเห็นว่าเป็นโอกาสที่เหมาะจะทำสงครามจึงเกณฑ์กองทัพมาหวังจะทำสงครามกับรัชกาลที่หนึ่งแต่ก็ต้องพ่ายแพ้แด่พระเดชานุภาพฤทธาภินิหารเมื่อครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพม่าที่เป็นข้าศึก จับได้และคิดกบฏต่อแผ่นดิน ก็เผอิญพ่ายแพ้พระบารมีของพระองค์แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว อนุเจ้าเมืองเวียงจันทร์คิดกบฏก็มิอาจต้านทานต่อสู้บุญบารมี ก็ได้พ่ายแพ้ถึงแก่พินาศ ซึ่งในแผ่นดินของพระองค์ได้มีการคิดกบฏหลายครั้ง แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้แก่พระเดชานุภาพ ทำให้ก่อการไม่สำเร็จ และถูกจับกุมตัวได้ก่อนที่จะก่อการใดๆพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างความเชื่อผ่านพระราชนิพนธ์ของพระองค์ว่า พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปคู่บารมีของพระบรมราชวงศ์จักรีเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทรงเปลี่ยนสถานที่จัดพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมาเป็นพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามอันเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ระยะหลัง ความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงความศักดิ์สิทธิ์ของพระแก้วมรกตเข้ากับบุญญาธิการของพระบรมราชวงศ์ปรากฏแก่มหาชนเป็นระยะดังจะได้เห็นจากพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงของพระแก้วมรกตที่จัดขึ้นปีละ3 ครั้งตามฤดูกาล การเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตทุกครั้ง พระมหากษัตริย์จะทรงประกอบพระราชพิธีและเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตด้วยพระองค์เอง จึงเกิดเป็นภาพลักษณ์ของพระแก้วมรกตว่าเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญคู่บารมีของราชวงศ์จักรี ทั้งยังได้รับการเผยแพร่ทางสื่อมวลชนแขนงต่างๆให้ประชาชนได้รับชมทุกครั้งที่มีพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงแสดงถึงบุญบารมีของพระบรมราชวงศ์จักรีว่าเป็นดั่งบารมีขององค์จักรพรรดิราชจึงสมควรแก่การมีพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปประจำราชวงศ์ขอขอบคุณแหล่งที่มาศิลปะแม็ก .com และก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ